สวัสดีค่ะทุกคนที่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับเอิร์ธเองแล้ววันนี้เนี่ยพวกเรามาอยู่ใน map Mega Hide and Seek ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโหมดพิเศษนะ ก็เป็น เราสุ่มได้เป็นโหมด ติดเชื้อนะทุกคนเราต้องรีบหนีไปให้ไกลที่สุดก่อนเราจะโดนกัดจนกลายเป็นซอมบี้ด้วยนะคะ รีบหนีกันเถอะไปเริ่มภารกิจ ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ดีไหม มันดูไม่ใช่อ่ะ ไม่รอดแน่เลยขึ้นทางนี้แล้วกันทุกคนไป ฮึบ มีเหรียญให้เก็บ มีเหรียญให้เก็บ ขึ้นอันนี้ได้ไหม ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ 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 ขึ้นยาก ขึ้นยาก ทางนั้นเหมือนคนจะไปเยอะ เราไปทางนั้นดีกว่าทุกคน คนน่าจะไปน้อย เวลาติดเชื้อดีจะได้ไม่ต้องตายกันหมดนะคะ จะได้ไม่ต้องติดเชื้อแบบกันหมดเนาะ ถ้าเสียงแปลกก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยสบายนิดนึงเนาะ เขาเริ่มปล่อยผู้ติดเชื้อออกมาแล้ว How can I go ฉันมาตรงนี้แล้วฉันจะรอดไหม นั่นไงคนติดเชื้อ คนติดเชื้อขึ้นไปบนเตียงนอนแล้ว ตายละ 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 ช่วยด้วย หาที่โดด เจอที่โดดแล้ว ดูออร่าสีเขียวนะทุกคนเขาติดเชื้ออยู่ มันมีท่า มีที่โกขึ้นอีกไหมวะ อุ้ยติดเชื้ออยู่นี่ ตายละ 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 มันไม่ถึง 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 เอาให้รอดก่อน เอาให้รอดก่อน มานะ นี่ อ่ะ โดนแล้วอ่ะ กลายร่างเป็นซอมบี้ไปทุกคน ไหนๆก็เป็นซอมบี้กันแล้ว เราเห็นคนอยู่ด้านบนอะเห็นปะ อ้าวสวัสดีซอมบี้ เมื่อกี้เห็นคนอยู่ด้านบนอะไม่รู้ไปไหนละ นี่แน่ กัด ได้ปะ หรือนี่ค้าง ได้ ทีนี้ล่ะ ทีนี้ล่ะ เหลือกี่คน เหลือไม่กี่คนแล้วนะ เหลือใครอีก เพื่อน ไปดู เฮ้ย ที่ teleport ไม่มีคนอยู่แฮะ ถ้าเรามาตรงนี้เมื่อกี้เราน่าจะรอดนะทุกคนแต่เราไม่รู้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ไหม ตรงไหน เราว่าอยู่ตรงนู้นแน่เลยอะ ไม่ตรงนู้นก็ตรงนั้น เราว่ามีแต่จะทันไหมนะ มีไหมเพื่อน เจอไหมเจอไหม เจอคนไหมเพื่อน เจอไหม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 ไม่เจอเหรอ ไม่เจอจริง โอเคไม่เจอ วี รับ reward กันดีกว่าทุกคน วิ เข้าบ้านเข้าบ้านหวัดดีค่ะหวัดดีนะเข้าบ้านหวัดดีนะคะ เข้าบ้านจอยมาแหละทุกคน มาสุ่มโหมดกันดีกว่า เฮ้ย อ๋อ hide and seek แบบปกติ รอบนี้ได้แบบปกติ ทีนี้มาดูผู้หากันบ้าง ใครบ้าง เอ้ย แผนที่ก่อนนี้นา เกมอาณาเขต โอ้โห เป็นห้องเกมเลยน่าหนุก อ้าว ค้าง ทีนี้ค้าง ค้างไหม ค้างไหม งั้นรับของก่อน อ่ะ ค้าง เขาเริ่มแล้ว ไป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 กันเข้าบ้านเข้าบ้านไปไปเราไม่ใช่ผู้หา เราเข้าไปในตู้เกมดีกว่าไป ไปซ่อนในตู้เกม โอ้หัวคน เอ้ย หัวชน เราจะอยู่ภายในตู้นี้แหละ เฮ้ย จะขึ้นไม่ได้ ช่วยด้วยค่ะ หนูขึ้นไม่ได้ เอาได้แล้ว ทีนี้แหละ เราซ่อนตรงนี้ไหมทุกคน ซ่อนตรงเนี้ย ตรงที่เขาไม่น่ามาน่ะ ตรงนี้ ซ่อนตรงนี้แล้วกัน อ้าว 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 เมื่อคุณพิมพ์นานเกินไปจนขีดคู่ มาเลือกเกมกันดีกว่า เฮ้ย แปะแข็งเหรอ เฮ้ย น่าหนุก น่าหนุก พี่อยากเป็นคนแปะเลยทีนี้ เฮ้ย ได้แบบร้านสะดวกซื้อมันเลยทีนี้ เฮ้ย น่าหนุกจริง น่าหนุกจริง ทีนี้แหละ เราจะได้เป็นไหมนะ เราจะได้เป็นไหมนะ อยากเป็นจังเลย อยากเป็น คนแรกไม่ใช่เราแล้วหนึ่งราย คนที่สองจะใช่เราไหม คนที่สองจะใช่เอิร์ธไหม ใช่ ดีใจ คนที่สองหรือคนสุดท้ายใครจะได้เป็นคู่กับพวกเรา ข้าวปั้นไหม ข้าวปั้นไหม หรือครีม ข้าวปั้น พี่เรียกชื่อหนูผิดหรือเปล่าลูก พี่กลัวจังเลย เรารอเวลาก่อนนะลูก จำดื้อได้แล้วใช่ไหมคะ รอบนี้พี่มั่นใจแล้วนะ รอบนี้พี่จำได้แล้วนะลูก พี่แค่ไม่มั่นใจอ่ะ พี่จะจับพิมพ์ให้ได้เลยคอยดู พี่กับข้าวปั้นจะไปจับพิมพ์ให้ได้คอยดูนะ รอบนี้พี่จำชื่อหนูได้แล้วนะข้าวปั้น พี่แค่ไม่มั่นใจอ่ะ ข้าวอะไรสักข้าวนี่แหละนะลูก ไป เริ่มเลย พี่เดาว่าพรีมต้องอยู่ฝั่งซ้ายแน่นอน 1,000,000% เฮ้ย นั่นใครน่ะ ผู้ชาย ไล่จับไปทีละคน ทำไมพี่โอเล่นมินิโวไม่ได้ครับ เดี๋ยวพี่ตอบให้นะ ไม่ใช่พี่เล่นไม่ได้นะ แต่พี่ยังเล่นตอนนี้ไม่ได้อ่ะ ตอนแบบช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้พี่ไม่สะดวกงับ โอ๊ยตายแล้ว จับเขาก็จับไม่ได้ โอ้โอ้โห โดดพลาด เนี่ยเขาหนีไปแล้วโดดพลาด วิ่งจับไม่ทัน แปะ แข็งเรียบร้อย เอ๊ะ มีอีกไหม ไม่มีเนาะ อย่าโดนคลายนะ อย่าโดนคลายนะ อยู่ไหนกันน่ะ อยู่ในนี้หรอ จริง อยู่จริงปะเนี่ย ตายละ ไม่อยู่หรอ โอ้ my god อุ้ย พิมพ์ชนะ หาไม่เจอ หาหนูไม่เจอหรอก หาไม่เจอเลย เนียนจริงหาไม่เจอเลย เฮ้ย สองผู้หา แมปอะไรเอ่ย แมปเดิม แมปเดิมพี่ยังคาใจไม่หายนะว่าซ่อนกันตรงไหนอะเนียนมาก อุ้ยสนามเด็กเล่น เฮ้ยน่าหนุก น่าหนุก เฮ้ยน่าหนุกมาก แต่ใครจะเป็นผู้หาแค่นั้นแหละ อ่ะค้างอีกแล้ว อ่ะคนหาไปแล้วหนึ่งคน อันนี้คนที่สองใช่ไหม เรียบร้อย อ้าว พิมพ์เป็น อุ้ยพิมพ์เป็นน่ะ พิมพ์เป็น ไปหาที่ซ่อนแล้วค่อยพิมพ์ดีกว่าทุกคน รู้ไหมทำไม เพราะพี่เอ๋อมายังไงล่ะ อู้ วิเย่ โอ๊ยตายละ <laughs> ติดคือ เราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าไหม ไป เอาค้าง ค้างค่ะทุกคนค้าง help help อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย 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 ทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะ เห็นอะไรไหม โอ้โห เป็นห้องเอาไว้ซ่อน เราซ่อนห้องนี้ไหม พิมพ์จะหาเจอดิ พิมพ์หาเจอไหมอ่ะ เดี๋ยวลองซ่อนดู ลองซ่อนดู เผื่อได้ พิมพ์หาพี่ไม่เจอหรอก พี่ว่าพี่เนียนนะ พี่ว่าพิมพ์หาพี่ไม่เจอนะ พี่ว่าพี่เนียน พี่ว่าพี่เนียนนะ พี่ว่าพี่เนียนนะพี่ว่าพี่เนียนจริงๆนะ50ทำไมมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ตายหมดแน่ พี่กลัวเหลือเกิน อย่าขยับ ได้ ได้เลยพี่ไม่ขยับ พี่อยู่แค่ในห้องนี้แหละแต่พี่ขอขยับมุมกล้องนิดนึงขอมองเห็นก่อนนี่ เดี๋ยวพี่ไม่เนียน ร่วงค่ะลูก <laughs> อาจจะนะ อาจจะร่วง แต่ก็ต้องรอดแหละ แต่ก็ต้องรอดแหละ ไม่หาละเล่นดีกว่า โอ้ยเอ็นดู45 51ฟุตโอเค ได้อยู่ได้อยู่นะ โอ้ยทำไมช่วงนี้แป้นพิมพ์พี่เป็นไรอ่ะ พิมพ์ผิดตลอดเลยอ่ะอย่างน้อยประโยคนึงก็ต้องพิมพ์ผิดสักอันนึงอ่ะ พี่โดนครูภาษาไทยหยุมหัวแน่เลย พี่พยายามพิมพ์แล้วนะแต่มันแบบ มือมันไปโดนอีกอันนึงอ่ะ เฮ้ย เนียนๆเลยพวกเรา7 6 5 4 3 2 1ออกมาเจอโลกกว้าง0เย่นี่เย่ พี่อยู่ที่ลับว่าเราชนะ เฮ้ย อุ้ยจะตีกันเองแล้วเหรอลูก อุ้ยแหกคุกอุ้ยน่าหนุกน่าหนุกน่าหนุก จบหมดนี้พี่คงต้องไปมั้งเนี่ย ไหนดูซิแผนที่ เครื่องบินแหกคุกในเครื่องบินโอ้ my god แม่เจ้า ไหนดูซิใครจะได้เป็นผู้หา โอ้ คนแรกไปแล้ว ค้างมาก ก็อยากเป็นคนจับอยู่น้องนะ แต่อยากแหกคุกมากกว่า เย้ได้เป็นคนแหกคุก ทีนี้บรรลัยละ ปุ่มกระโดดค้างค่ะทุกคน ปุ่มกระโดดค้างอีกแล้ว ไม่ต้องกดกระโดดแล้วทีเนี้ย เขาก็กดอัตโนมัติแล้ว เราแหกคุก ไปซ่อนไหนที่ดีกันพวกเรา อ่ะ พี่โดดต่อไป ไม่ได้อยากโดดนะทุกคน เข้าใจด้วย มันค้าง ปุ่มมันค้าง อ้า ทำไมเด้งอ่ะ มีที่รับในกระเป๋าไหม พอดีมันมีคนปุ่มกระโดดค้างคนหนึ่งอะ คือมันมีคนปุ่มกระโดดค้างอย่างเราน่ะ ไม่ได้อยากโดด อย่างที่บอกว่าไม่ได้อยากโดด แค่ปุ่มกระโดดมันค้าง ปุ่มกระโดดค้างค่ะทุกคน ทำอะไรไม่ได้นอกจากกระโดดไปเรื่อยๆ แล้วเอาชีวิตรอด ตรงนั้นมีคนโดนขังอยู่แน่เลยอะ ตรงนั้นคือกรงขังใช่ไหม ตรงนั้น เขาป้านพี่ขอไปดูตรงนั้นหน่อยนะ ไม่ยอม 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 พี่ไม่ยอมหรอก พี่ไม่ยอมหรอก วิอันนี้ชั้นใต้เครื่องบิน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันรู้ว่ามันเป็นที่เก็บของ แต่ว่า มันสำรวจทางก่อน ช่วยด้วยติด อ้าว เขาปั้นติด เดี๋ยวพี่ไปช่วย พี่จะไปให้ไวที่สุดนะเขาปั้นพี่สัญญา แต่ว่าพี่แบบดูสภาพพี่ดิ มีคนหายอยู่ใกล้พี่มากเลยอะ ช่างมัน ภารกิจของเราคือการช่วยน้อง แล้วพี่จะขึ้นยังไง พี่จะขึ้นยังไง สภาพพี่คือทุเรศมากทุกคน ทุเรศจริง ทุเรศจริงแบบไม่ติงนางตังนิง ดูดิ โดดค้าง โดดเด้งเดียวค่ะทุกคน ปุ่มโดดค้าง โดดเด้งเดียวเลยดูดิ อุ๊บฮึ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 บ ไป พี่มาช่วยแล้ว ฮึบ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 อะหัวชน ไม่นะ <laughs> ไม่นะ พี่กระโดดค้างลูก ปุ่มกระโดดพี่ค้างแบบค้างสุดยอดเลยอะสุดยอดแห่งความค้าง ช่วงนี้ปุ่มกระโดดค้างบ่อยมากไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวพี่รอช่วย อยากจะบอกว่าไม่ได้อยากกระโดดนะ แต่มันค้าง มีใครติดไหมมีใครติดไหมพี่จะไปช่วยเอง ถ้ามีใครติดพี่จะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ อ้าวมีคนช่วยแล้ว เราไปเล่นสไลเดอร์หน่อยไหมทุกคนนุ่น เห็นฉันนุ่นปะสไลเดอร์ น่าเล่นอะ ไปเล่นสไลเดอร์กัน ไปเล่นสไลเดอร์กัน ต้องรอช่วย ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วย <laughs> ซุ่มซ่ามไม่ไหว ซุ่มซ่ามไม่ไหว เอาพี่ออกไป ขอบคุณค่ะ thank you หลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เก่งมากเลยลูก ทีนี้ล่ะ พี่ก็ต้องหนี หนี หนียังไง ปุ่มกระโดดค้าง วิ่ง อุ้ยชักโครก ลงชักโครกไปเลยไหมทุกคน มันตามจะได้ไม่หา แอก <laughs> ติดคุกแอกละ ช่วยหนูด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ หนูสัญญาว่ารอบนี้หนูจะไม่ซุ่มซ่ามนะคะ หนูจะหนีให้ไวที่สุดค่ะ ช่วยหนูด้วย เอาหนูออกไปที หนูโดนล็อก อยู่กับข้าวปั้นอยู่ในนี้ หนูโดนล็อก หนูอยู่กับข้าวปั้น อยู่ในนี้ เฮ้ย รอด วิสุดท้ายพอดีเป๊ะ เย้ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย